ค่ะ นี่คือตำหอยนางรมใส่สายบัวนะคะ โอ้ หอยนางรมจุกๆ เลยนะคะเพื่อนๆ เป็นเมนูที่อยากกินมาก แต่นานๆ ทีจะกินสักครั้งนะคะ เป็นยังไงคะ หอยนางรมตัวใหญ่มากเลยค่ะ อู้ เห็นแล้วน้ำลายไหล ดูสิคะ หอยนางรมตัวโตๆ นะคะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ให้กี่คะแนนดีคะ น่าอร่อยไหมคะ เป็นตาแซ่บบ่จ้า อู้ย พุ้นน่ะ สายบัวนะคะ พุ้น ใส่สายบัวนำ มื้อนี้คิดอยากกินเผ็ดๆ นะคะ แต่ว่าเป็นเมนูที่เฮากินดูก็บ่ได้นะคะ เบิ่งนะ อู้ หอยนางรมตัวโตมากค่ะ พริกเป็นพริกดูสิคะ อู้ ตัวโตมากเลยนะคะ ไปค่ะ แซ่บๆ นำกันนะคะ เป็นยังไงคะพุ้นน่ะ อุ้ย สีสันจัดจ้านนะคะ นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวไปตักใส่จานกันนะคะ เพื่อนๆ ค่ะ เดี๋ยวเราไปกินกัน ขอบคุณนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ นี่ไงตำหอยนางรมใส่สายบัวนะคะ หน้าตาเป็นยังไงบ้าง น้ำลายไหล น้ำลายแตกนะคะ ดูสิคะ หอยนางรมตัวเบ้อเร่อเลยนะคะ แต่ก็นี่คือไซส์ขนาดกลางนะคะ ที่สั่งเขามานะคะ นานๆ จะได้กินทีนะคะ ดูสิคะ น่ากินไหมคะเพื่อนๆ <coughs> อย่าลืมให้คะแนนด้วยนะคะ ว่าน่ากินแค่ไหนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปกินกันค่ะนะคะ น่าอร่อยไหมคะ มากินด้วยกันนะคะ ใครผ่านมาทางนี้ก็แวะมากินข้าวด้วยกันก่อนนะคะ เพื่อนๆ ค่ะ อู้ย น่าอร่อยจังเลย น้ำลายไหลไปด้วยกันเลยค่ะ แวะมาทานข้าวทานปลาก่อนนะคะ แล้วค่อยไปค่ะ ขอบคุณนะคะ นี่ก็มีผักนะคะ มีสายบัว แล้วก็มีบวบงู แล้วก็มีกระเจี๊ยบเขียวเหมือนเดิมค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมคลิปนะคะ น้ำลายไหลไปด้วยกันเลยเพื่อนๆ จ๋า น่าอร่อยไหมเอ่ย อุ้ย น่ากินมากเลยค่ะ เป็นยังไงคะ อุ้ย แซ่บๆ ค่ะ ไปค่ะ กินกันเถอะนะคะ มากินข้าวกินปลาด้วยกันก่อนจ้า